สวัสดีครับทุกคน ถ้าเรามาถึงเมืองซานฟรานแล้วเราไม่ได้นั่งรถรางก็เหมือนมาไม่ถึงเนาะ เพราะการเดินทางใน San Francisco เนี่ยไฮไลท์หนึ่งก็คือการนั่งรถรางนะครับ ก่อนขึ้นใช้บริการรถรางที่สถานี Powell ก็จะมีอีกหนึ่งไฮไลท์หนึ่งนะครับ คือการกลับลำของตัวรถรางนะครับ จากในภาพเนี่ยก็มีการมาเทียบถึงตัวที่พื้นนะครับ เขาจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นกระดานมาเรียงกันนะครับ จากนั้นก็ปลดสลักแล้วก็ใช้คนเนี่ยในการดันเพื่อกลับลำของตัวรถราง จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวมาบันทึกภาพมาถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ระหว่างรอการขึ้นรถนั่นเองจากในรูปตัวนี้จะเป็นสายที่หนึ่งนะครับ คือสาย Powell Heights Line จะวิ่งจากทางเหนือไปใต้โดยโดยเริ่มที่สถานี Powell ขึ้นเหนือไปเกือบสุดทะเลที่สถานีไฮท์นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของตั๋วขึ้นของเรานะครับ อ่า ก็จะค่อยๆเดินไปขึ้นไปนะครับ ตัวสถานี Powell จะอยู่ในย่านใจกลางเมือง ซึ่งเดี๋ยวพอรถรางเริ่มเคลื่อนตัวไปก็จะเห็นร้านค้ามากมายสองข้างทางนะครับ สายที่สองชื่อว่า Powell Mission Line อันนี้ก็จะวิ่งเหนือลงใต้เหมือนกันนะครับ จะขนานกับเส้นแรก เริ่มที่สถานี Powell ไปเกือบสุดที่สถานีทะเลเทเลอร์ สายนี้จะใกล้กับ Fisherman Wharf แล้วก็ Pier สามสิบเก้า ที่สุด อ่า ในภาพนะครับก็เป็นตั๋วการขึ้นรถเคเบิลของเรานั่นเอง ตอนนี้เราย้ายจุดที่นั่งมาเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีลักษณะที่นั่งสองฝั่ง โดยใกล้ชิดกับคนขับรถนั่นเองนะครับ ในภาพก็จะมีคน control รถอยู่ด้านหน้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะครับ ส่วนเราจะนั่งอยู่ด้านข้าง เราจะเห็นมุมอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าทางด้านท้ายรถเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นในภาพจะเป็นเข้าไปในช่องโบกี้แล้วมีที่นั่งหันหน้าเข้าหากันสองฝั่ง และสำหรับเส้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น California Line เส้นนี้จะวิ่งขวางระหว่างทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกตามแนวถนน California Street นั่นเอง อ่า ในภาพก็คือคนถ่ายนั่นเองนะจ๊ะ เป็นคุณเชอรี่ของเรานะครับ คุณเชอรี่ก็เป็นตัวแทนในการบันทึกภาพด้านหน้าของตัวรถนะครับ สำหรับค่าบริการก็จะอยู่ที่ประมาณ หก เหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับสายที่เราจะใช้บริการนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบในบรรยากาศการนั่งรถรางที่ San Francisco นะครับ หากมีเวลาก็ยังไงทดลองดูนะครับ แต่แนะนำว่าควรจะเผื่อเวลาไว้ด้วย เพราะว่าในการต่อคิวขึ้นรถรางเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเลยนะ แต่บางครั้งอาจจะมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับสถานีและช่วงเวลาด้วยครับ ส่วนการขึ้นระหว่างทางนั้นคิดว่าเป็นไปได้ยาก เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ขึ้นตั้งแต่หัวขบวนดันท้ายขบวนเลยครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการท่องเที่ยว และขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณครับ